สวัสดีค่ะทุกคนนี้พบกับช่อง Let's Go นี่ค่ะเราอยู่ที่โรงแรมถาวรปรามบีชรีสอร์ทค่ะ นี่ก็คือแผนที่ของทางโรงแรมเขานะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่หน้าโรงแรม นี่เห็นป่ะโฟกัสหน่อย โฟกัสยัง
กล้องโฟกัสอยู่
โอเค ในแผนที่ของเขาเนี่ยก็จะมีตรงโซนนี้นะ เป็นโซนไก่
ไกลไร
ไก่ปั๊บ
ฮะ
ไก่ปั๊บ
หืม
หิว อยากกินไก่จ้ออ่ะ โอ้แผนที่ตก ฉันว่ามันได้จะชื่อไก่ป๊อกนะ
มันชื่อไก่ต๊อก
อ๋อสงสัยหิว หิวไก่ป๊อก ตัวมันอ้วนนะ มีไก่ไหนอ้วนกว่านี้ไหม มีไหม นี่ก็คือทางโรงแรมของเขาหลังจากที่เรา ออกมาจากโซนไก่ได้นะ
เราเข้ามาอยู่ที่
ที่
เคาน์เตอร์
เคาน์เตอร์แหละ อันนี้ไม่มีบริการเสิร์ฟน้ำนะ ให้เราแบบว่ามาตักน้ำตักขนมกินเองได้เลย นี่ก็จะเป็นเวลาในการนวดนะ เปิดกี่โมงอะไรอย่างนี้ เป็นบริการฟรีนะนี่ แล้วก็เป็นทางลงไปที่ห้องของเรา ห้องอยู่ไหนนะ
เฮ้ยลอย
เอาเลยเหรอโอเคโอเค นี่ก็คือห้องของเราอยู่ติดกับสระว่ายน้ำมากเราดูฝั่งนู้นว่าถึงแล้วนะอยู่ชั้น3
เปิดเข้าไปเลย
เป็นห้อง 3122A นะ โอเคก็เป็นห้องครอบครัวนะ นี่ก็เป็นของส่วนตัวของเราที่เราไว้ใช้ระหว่างวันนะ นี่เป็นห้องที่แบบ ใหญ่มาก แล้วก็เป็นห้องที่ใหญ่นะ เราก็ต้องมารีวิวกันนิดนึงเนี่ยมันก็เป็นโซนห้องนั่งเล่นสำหรับเมื่อกี้ก็ต้องขอโทษนิดนึง ตรงนี้ก็จะเป็นโซนห้องนั่งเล่นใช่ไหมที่ใช้สำหรับครอบครัวได้เลย ก็จะมีรีโมทให้เราเปิดทีวีกันทีวีก็จะเล็กนิดนึง ตรงนี้เนี่ยเป็นโซนที่มานั่งสำหรับครอบครัว
อันนี้โต๊ะ อันนี้เก้าอี้ ใช้แล้ว ไม่ห้ามกันเลย
ไม่ห้ามอย่างนี้
เปิดออกไป
ทุกคนดู นี่เห็นไหม ลงไปก็จะมีสระว่ายน้ำหลายๆห้องก็จะเป็นการอย่างนี้เนาะก็จะมีเสียงรบกวนนิดนึงนี่ก็ตากผ้าเดี๋ยวพามาดูห้องเราดีกว่า ห้องเราเนี่ยก็จะมีครอบครัวใช่ไหมซึ่งครอบครัวเนี่ย ผู้ใหญ่เนี่ยก็ต้องมานอนกันฝั่งนี้นะ เพราะว่าเราทำการเลือกกันไปแล้วเนาะ
ไปรีวิวห้องนอนที่เราไม่นอนดีกว่า
ปิดก่อน ปิดไง ตอนนี้ลงเนี่ย
เดี๋ยวเอาลงให้ อือ
ลงไงอะ
มันนี่เดี๋ยวดูนะ โอ้ย
ช่างมันเถอะเอาง่ายโอเคนี่คือเริ่มจากห้องของผู้ใหญ่ดีกว่ากลัวแบบว่าเห็นห้องของเราดีเกินไป
ช่างมัน อันนี้คือห้องนอนที่เราไม่นอน
ห้องนี้เนี่ยก็จะเป็นนอนได้หนึ่งเตียงหนึ่งคนนะแล้วก็เปิดออกไปเหมือนกันเป็นห้องแบบทะลุทะลุกันเนาะ
อันนี้เตียงแยกนะ
นี่จะมีโซนตรงข้างล่างแล้วก็มีเมนูอาหารนะแล้วก็มีทีวีส่วนตัวด้วย แล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นตรงตู้เซฟนะใช้สำหรับของส่วนตัวก็ไม่บอกรหัสซะด้วย เปิดตู้เซฟออกมาว้าย นี่ก็เป็นโซนของห้องน้ำนะ ห้องน้ำของเขาเนี่ยมีโซนที่ใหญ่มากนี่ก็น่าจะเป็นอะไรแชมพูอะไรเล็กๆของเขาแหละมีแก้วมีสบู่แล้วก็ตรงนี้เป็นที่อาบน้ำนะ
ไม่มีอ่างนะโรงแรมนี้
ใช่แล้วก็มีตู้เย็นนะคะและห้องของเราแบบว่า ดีมาก
เดี๋ยวพาไปดูห้องเราดีกว่า
ไม่อยากจะ
ไม่ดูห้องนี้แหละไม่อยากจะอวดเลย เฮ้ยเดินเข้าเลยดีกว่า เฮ้ย อะไรอ่ะ ทำไมงานไม่ออกอ่ะ
แต่
อีกแล้ว
มันแน่นนิดนึงเนาะนี่คือห้องของเราดีไซน์เตียงเนี่ยก็เป็นแบบติดกันนะแล้วก็แบบว่าเฉียงเฉียงเอียงเอียงกันหน่อยเนาะ แล้วก็ตรงนี้เป็นห้องส่วนตัวนะแล้วก็ยังมีเป็น
นี่ ยังเหลืออันนี้ด้วย
ห้องน้ำตรงนี้อีกทีนึงนะก็เป็นห้องแต่งตัว ห้องแต่งตัวนี้แล้วก็มีห้องน้ำอีกอันนึงเป็นโซนใหญ่เหมือนกันเลยนะจะเป็นแบบแนวเอียงแล้วก็รีวิวห้องเสร็จแล้วเนาะตอนหลังจากที่เราไปเล่นสัตว์เดี๋ยวเราก็จะไปเล่นน้ำค่ะไปดูกันเลย คลิปหน้าเราจะไปเล่นน้ำแล้วก็ไปเลี้ยงสัตว์กันนะคะ รอติดตามชมแล้วก็กดติดตามช่องเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ